มาไลฟ์สด ไลฟ์สด 9:10สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ เกาะล้าน มาเที่ยวเกาะ ล้านเดี๋ยวจะให้ไม่ อากาศดีมากมาทุกคน ขอต้อนรับ สู่แชทอย่าลืมรักษา เอาน้ำไหม น้ำกินไหม สวัสดี YouTube สวัสดีผม ช่องสามารถ SWNP เราอยู่กันที่ เกาะล้าน ครับผม เช้านี้อากาศดีมากลมแรง นี่ต้น ช่วงวันหยุดก็พักผ่อน พักผ่อนมาพักผ่อน อากาศดีวันหยุด สบายสบาย ลมแรงมาก เราอยู่กันที่เกาะล้านนะจ๊ะ ให้ดูวิวดูวิว ตอนนี้นะตอนนี้เลย เป็นไง เช้า ยังไม่มีคนเช้าอยู่ยังเช้าอยู่ วันนี้อากาศ ดี อยู่ที่เกาะแล้วนะผมอยู่ที่เกาะแล้ว มาเมื่อวาน เมื่อเช้าฝนตกหน่อยๆ ก็ อากาศก็ดีลมมีลมแรง ใครที่จะมาก็เดี๋ยวเปิดดูให้นี่เลย อันนี้อยู่หาด นวล หาดนวล หาดนวล ก็มีหลายหาด ใครที่ยังไม่ ได้มา มีหลายหาด มาที่เกาะก็ ใครจะมาอยู่ หอพักห้องพักก็ดี เน็ตไม่เสถียร ใครที่มา เช่า เราก็ขี่ไปขี่ ใครที่จะเก็บ ทุกคนเน็ตมันกระตุกรอแป๊บหนึ่งนะ น่าจะเข้าที่แล้วมี2ขีด เอา ก็ใครที่จะมาก็นั่งเรือมาได้เลย นั่งเรือข้ามมา มาจอด ฝั่งพัทยาพัทยาใต้ เน็ตไม่ดีเลยทุกคนเดี๋ยว เดิน เช้าอยู่ไม่มีคนช่วงยังเช้าอยู่ คนยังไม่ค่อยมีน่าจะอยู่ตามหอพักแล้วก็ยังไม่ลงมาอย่างเงี้ย ก็ นั่งเรือมาถึงที่นี่ก็มีมอเตอร์ไซค์ ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่รอบเลยรอบ ขี่ไปไหนก็ได้ก็ไปตามเส้นทางแต่มอเตอร์ไซค์ก็เน้นพยายาม2คนเพราะว่าเส้นทาง ที่ฝั่งเกาะมันก็จะเป็นทางลาดชัน อาจจะมีขึ้นบ้าง มีลงบ้างก็2คนน่าจะดีน่าจะ ได้ถ้ามา4คนก็ใช้2คัน 3คนก็ใช้2คันก็ดีนะ ก็คือเราก็เช่า ขี่เพราะว่ามันทางลาดชันมันเยอะ มันก็ถ้าอยู่หาดเดียวกันไม่ข้ามหาดก็ ไปมาเงี้ยก็ไม่มีทางลาดชันแต่ถ้า ข้ามหาดมาอีกฝั่งหนึ่งต้องขี่รถข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องข้าม ต้องใช้กำลัง รถเยอะ ต้องข้ามทางลาดชันเยอะหน่อย แต่ก็ไม่น่ากลัวไม่เสียว เท่าไหร่จะให้ดูแบบว่าเกาะ นี่ นี่พวกนี้แหละที่เราจะต้อง ขี่มา ก็ส่วน ห้องหอพักก็เหมือนคล้ายๆโรงแรมทั่วไปครับมันก็ มีผ้าเช็ดตัวผ้าห่มให้ก็คือเราก็ มีแค่เสื้อผ้ามา เปลี่ยน นอนค้างคืนสบายๆพัก ก็มีอาหารเช้าให้ ก็กายามค่ำคืนก็มีเขาก็มีการแสดงมี มี เหมือน คาเฟหรือว่ามีร้าน อาหารเปิดให้เรานั่งชิลๆได้ ก็คือ แต่เขาก็ เลิกประมาณ 4 ทุ่มมั้ง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเขาก็ปิดแล้ว ผมก็ไปมาเกือบทุกหาดแล้วนะ ก็ขี่มอไซค์ไปเรื่อยไปเรื่อย ก็จะกลับ วันนี้เวลา กลับวันนี้ ก็ขึ้นเรือเวลาเที่ยงไปพัทยาใต้แล้วก็ รับรถที่ตึก ก็กลับบ้าน <chuckles> ก็ตอนนี้เวลา 9:25 ก็อากาศดี มีลมแรง มีก็ที่หาดก็มีอยู่แล้วเรื่องของ ที่พัก เก้าอี้ เก้าอี้ มีร้านขายของมีชุด มีเก้าอี้ ก็ไม่ มาแล้วเน็ตมาแล้วเดี๋ยวให้ดูหาดทรายนี่ ก็ สะอาดอยู่นะ หาดทรายก็สะอาดอยู่นะ ไม่แบบว่า สกปรกเนาะเพราะว่ามันเป็นเกาะไงมันก็สะอาด ลานกว้างเลยแบบกว้างเลย ไป กว้างมาก ก็ เช้าน้ำมันก็จะลดๆมันก็จะ อย่างงี้แต่กลางคืนน้ำก็จะขึ้น นู่นไงลูกสาววิ่งเล่นนู่นดิลูก นู่นไงไปวิ่งเล่นนู่นเดี๋ยวปวดแขน นะให้แม่ช่วย <chuckles> ลูกสาว <chuckles> นะทุกคน ก็ ประมาณนี้ส่วนใครที่จะมาก็มาวันหยุดก็ได้วัน เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เยอะอะว่าง่ายๆก็พอดีอะเสาร์อาทิตย์ก็มีเพื่อนอะไม่เหงา แต่ถ้าบอกว่านักขัตฤกษ์วันนักขัตฤกษ์จะมาเกาะล้าน ก็คนเยอะหน่อยนะก็จะเยอะกว่าปกติว่าง่ายๆนักขัตฤกษ์อะก็จะเยอะกว่าปกติเพราะผมถามเขาแล้วว่า ถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรนักท่องเที่ยวก็มีก็ไม่ได้เยอะ ก็คือว่าไม่เหงามีเพื่อน ก็ ใครจะมาก็วันธรรมดาก็มาได้ ก็ใครที่จะเมาเรือก็เมาเรือเมารถอะก็นิดหนึ่งนะ ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย มาแล้วมันเมาเรือจะต้องทำยังไงคุณก็ เขาก็มีห้องน้ำให้มั้งเรือ แต่ เขาก็มีถังขยะให้ คือถ้าเรา แบบว่าฉุกเฉินแล้วเราอ้วกเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เขาก็มีถังขยะให้นะเขาก็เตรียมแค่ น้ำมากับยาเมารถอะไรที่เราเมารถเมาเรืออะไรที่เราจะต้องใช้อะแค่นั้นแหละเพราะว่าถ้ามา คลื่นไม่แรงคลื่นไม่แรงก็มันอยู่แล้วคลื่นไม่แรงก็มีบ้างนิดหน่อยคลื่นแรงมันก็จะส่ายๆหน่อยเรือ มาเรือใหญ่ ร้อนอากาศร้อน เอ นะทุกคนก็น่าจะประมาณนี้ ก็จะ อยากมาหรือข้อสงสัยก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เพราะว่าผมจะปิดไลฟ์แล้ว ปิด เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ เนาะ ก็ อีกสักแป๊บหนึ่ง ก็ เปิดไลฟ์สักแป๊บหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่า เลย มาเปิดไลฟ์ บอกกล่าวข้อมูลใครที่อยากจะมาหรือว่าเคยมาแล้วหรือว่า ยังไม่เคยมา นะ มาก็ดีอากาศดี เช่าห้องเช่าอะไรได้ อันนี้ผมว่า ไอ้ ที่เนี้ยผมว่าน่าจะ ข้ามคืนได้นะถ้าเราแบบว่า มานอนแบบ ไม่เช่าห้อง แต่มาเกาะล้านแต่มานอนแบบไม่เช่าห้อง แล้วก็อาจจะไม่เล่นน้ำเราก็มาเช่าเก้าอี้ตัวเนี้ย แล้วแบบเช่าข้ามคืนไปเลยอะแบบ ว่าถึงนี่บ่ายโมง บ่ายโมงเราก็ เช่าเก้าอี้ นอนตรงนี้ไปเลยยัน ข้ามคืนไปอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เช้า หรือว่าพรุ่งนี้บ่ายเราก็กลับเงี้ยก็น่าจะได้นะลองถามเขาว่าแบบเช่าข้ามคืนเรามาแค่เอาบรรยากาศ พักผ่อนนั่งเรือ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ผมว่าจะถามเขาอยู่ว่าอยู่ข้ามคืนเลยได้ไหมไม่มียุงหรอกดึกๆอะมันลมพัดตลอด สามารถแบบ ค่าเช่าที่พักมากอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็น่าจะ จบไลฟ์แค่นี้ก่อน นะครับทุกคนผมช่องสามารถ SWNP ก็จบแค่นี้ก่อน ครับแล้วก็มาพบกันใหม่ เนาะ สวัสดีทุกคนครับ